วันนี้ผมมีจานเด็ดที่รับรองว่าแค่ได้ยินชื่อก็น้ำลายสอแล้ว นี่เลยครับ กระเพราหมูสับคลุกข้าวไข่เยี่ยวม้ามาพร้อมกับใบกระเพราทอดกรอบ จานนี้ไม่ใช่แค่ของกินเล่น แต่เป็นมื้อที่ทำให้หัวใจเต้นแรงได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ หมูบดเนื้อแน่นๆ ผัดกับพริกกระเทียมใส่ใบกระเพราแบบจัดเต็ม ใช้น้ำมันร้อนๆ หอมฟุ้งไปทั่วครัว เครื่องปรุงทุกอย่างลงตัวมาก ไม่หวานไม่เลี่ยนแต่เผ็ดร้อนถึงใจตามสไตล์กระเพราแท้ๆ สิ่งที่พิเศษคือเราไม่ได้แค่ตักกระเพรามาราดข้าวธรรมดาธรรมดา แต่เรานำกระเพราหมูสับไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ทุกเม็ดข้าวจึงซึมเข้าไปด้วยรสเผ็ดเค็มหอมแบบพอดี ได้กลิ่นกระเพราผสมกับพริกกระเทียมอย่างลงตัว ทุกคำคือกระเพราแบบเต็มปากเต็มคำ แล้วที่ยกระดับจานนี้ขึ้นไปอีกขั้นคือไข่เยี่ยวม้าหั่นพอดีคำ ทอดในน้ำมันร้อนๆ นุ่มๆ เนิบๆ ไม่มีกลิ่นแรงจนเกินไป พอเคี้ยวไปกับข้าวกระเพราเผ็ดๆ ร้อนๆ เจอกับความละมุนของไข่เยี่ยวม้ากลายเป็นคู่หูที่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ และทีเด็ดปิดท้ายใบกระเพราทอดกรอบครับ เราคัดใบสดๆ แล้วเอาไปทอดกรอบแบบฟูๆ โรยหน้ามาเต็มจาน กัดทีคือกรุบกรอบได้กลิ่นหอมมันจากน้ำมัน กลิ่นหอมกระเพราจางๆ เพิ่มมิติของรสสัมผัสให้ทั้งจานไม่จำเจครับ เวลาตักหนึ่งคำได้ทั้งข้าวร้อน หมูสับรสเข้ม ไข่เยี่ยวม้าเนื้อหนึบ แล้วตามด้วยใบกระเพราทอดกรอบ เคี้ยวไปคือนัว เคี้ยวไปคือว้าว แบบต้องหลับตา แล้วบอกกับตัวเอง หืม นี่แหละกระเพราที่เราตามหา จานนี้ไม่ต้องมีพริกน้ำปลา ไม่ต้องไข่ดาว ไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยครับ ความอร่อยที่มาครบถ้วนในตัวเอง จานที่เรียบง่ายแต่รสชาติเกินราคา ยิ่งถ้าได้กินตอนหิวๆ นะ ข้าวหมดจานแบบไม่รู้ตัวเลยจริงๆ